ยิ้ม ใครชื่อข้าวหอมยกมือขึ้น ใครดื้อ
ไม่ยาไม่
เขาห้อยพระเนี่ย พระเขาเนี่ย
ไหนหอมหน่อย ขอหอมหน่อย เอ้ย
ไปหมวยจะซื้อหนมให้นะ ไปหามา
ไปเซเว่นเปล่า
ไม่ไม่
ไม่ไปเหรอ
ไปกับหมวยไป
ไม่ที่หก
ไปกับหมวยเลย ไปกับหมวยพาไปเซเว่นนะ มันบอกว่าสิบหก
ที่หก
มันจะไปสิบหกกับเธอ จะไปเซเว่นกับน้าหมวยหรือว่าไปซอยสิบหก
เหยียบมาอีกวันเหยียบมาอีก
กับพี่รัฐ
ที่หก
จะไปเอา
แม่ อีปาจีปาตี
ไม่ลงไม่ลงเดี๋ยวรถมา เอา
นมแม่
อ่ะยิ้มก่อน
นู่นให้หมวยอุ้มจุ๊บหมวยไปเดี๋ยวหมวยซื้อให้
นม
จุ๊บหมวยก่อนจุ๊บหมวยนู่น
ไหนจุ๊บ อ่ะจุ๊บ
จุ๊บหมวยนู่นหมวยมีตังค์อ่ะ
รัก
โอ้หมวยตังค์เยอะจุ๊บหมวยก่อน
เอาเท่าไหร่ เอาเท่าไหร่
ตัด
สิบบาท เอามือมา หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ
Hey, now.
เอาอีกไหม เอาแบมือมา
อีปัดนู